ความยึด ภายในจิตใจนะก็เป็นวิปัสสนาชำระล้างจิต นะเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตนในจิต ไม่มีวิญญาณ ล้างสัญญาล้างความยึดมั่น นะล้าง เมื่อเรา ภาวนาพิจารณาภายในนะจิตมันก็จะคลาย อะไรคลายห่วง นะก็มีสติมองดู พิจารณาแล้วมันจะคลายห่วงหรือเปล่า ห่วงในใจ ห่วงสังขารวิญญาณ ห่วงว่าจะไปไหน ตายแล้วจะไปไหนนะ ถ้ามันคลายออกนะก็มันจะเจอภายใน ไม่มีตัวตนไม่มีห่วงนั่นเอง ไม่มีวิญญาณ นะไม่มี ความเป็นตัวตนก็คือเป็นสภาวะธรรม ไม่ยึดมั่น นะ อันนี้ภายในนะวิปัสสนา พิจารณา ให้มันเกิดปัญญาของ ที่จิตเรายัง ยึด ยังเป็น นะ ภายนอกมันก็แค่แสดง เป็นแค่ภายนอก แต่ใจก็ เมื่อ พิจารณาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไร สภาวะธรรมที่ว่าง อะไรเข้ามาก็รู้เข้ามา ไม่ได้ไปยึด ไม่ได้เอามาเก็บ ว่าอันนี้เป็นเราอันนี้ ใจมันยึดภายในว่าเป็น อะไรก็เรา อันนี้ก็เราอันนี้ก็เรา เมื่อใจมันคลายออกได้ มันก็จะรู้สึกภายในของมันเอง เหมือนเรากำลังตอดห่วง ห่วงความเป็น ตัวเรา ความเป็นจิต มันก็จะแผ่ออกไปนะเป็น มันก็จะแตก ความห่วงนั้นก็แตกออก หรือที่เรียกว่าปลดห่วงภายในจิตวิญญาณ ตัวตน ความเป็นผู้รู้ความเป็น ผู้เห็นตัวตน มันก็ยังมีตัวตนอยู่ สภาวะธรรมก็คือความไม่มีตัวตน ใจไม่ยึดนั่นเองสติไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดจิตไว้ ไม่มีกรอบ แต่ ดำรงชีวิต ในกาย ที่ถูกต้อง ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่แค้นไม่จองเวรจองกรรม ในจิตในใจมันก็ไม่มีจองเวรจองกรรมแล้วเพราะมันปล่อย มันก็อยู่สภาวะ การทำงานของกาย ใจก็รู้ว่าทำไป ใช้กายใช้ใจไม่ยึด ไม่เป็น ไม่ได้เป็นของเรา เป็นอยู่ตอนที่เรายังมีร่างกาย นะได้ใช้ของนั้นสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์ใช้กายทำสร้างให้เกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ทางโลกแล้วก็เอาไปทาง โลกหน้าไม่ได้คือโลกจิต ถ้าคนที่ยึด ในสิ่งที่ทำก็จะ ได้ในโลกจิตอีกก็ยัง อยู่ในสภาวะจิต ก็มีอยู่ในสภาวะจิตอีก ก็ต้องเวียนกลับมานะเมื่อจิตมันไม่ปล่อย ก็ต้องเวียนกลับมา วนเวียน เพราะมัน มีของ ที่จะติดตามที่เขาเรียกว่าสร้างบุญ พอสร้างบุญแล้วก็ในจิตมันก็เป็นบุญมันก็มีผล นะระลึกอยู่แต่บุญระลึกอยู่ความดีก็ยังไม่ ปลดปล่อยนะ ภาวะในจิตได้ แต่ถ้าเราปล่อยเราสร้างบุญ สร้างความดีไปก็รู้ว่าสร้างความดีใจก็รู้ว่าสร้างความดีแต่จะปล่อยความดี คือภาวะภายในไม่ยึดติดความดี มันก็จะหลุดพ้นจากความดี มันก็สู่สภาวะธรรม มันก็เข้าใจกายเข้าใจจิต แล้วก็ผ่านพ้นสู่สภาวะที่ก็เรียกอนัตตาคือความ ว่างว่างที่มีตัวตน ว่า กายจิต ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่เราสร้างมันก็จะหลุดพ้น จาก วัตถุหลุดพ้นจากภาวะจิตนะก็สู่สภาวะธรรม ไม่มีตัวตนแต่ก็ มีตัวตนเป็นสภาวะธรรม นะที่เขาเรียกว่าธรรมะ สภาวะธรรม ก็คือเราไม่ได้ เป็นอะไรทั้งนั้นเป็นข้อตอนมีกายก็ให้เป็นนามรูปหรือชื่อ ก็เป็นแค่ตอนมีร่างกาย ทำความดีก็จิตมีความสุข ก็มีความสุข แต่สุขที่ไม่ยึด ไม่ไปอยู่กับการปรุงสุขปรุงทุกข์ก็คือการปลดปล่อยวางได้ก็ มันก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อยู่เหนือจิต ก็ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่ก็เรียกว่านะไม่มีตัวตน รับความสุข ด้วยการไม่มี คำพูด คำยอคำนินทา มาให้ก้องเกี่ยวอยู่กับความสุขเหล่านี้ความทุกข์เหล่านี้ กายวิญญาณจิตและสู่สภาวะธรรมที่สูงกว่าจิต เหมือนเรากำลังเลื่อนภูมิชั้นภูมิจิตไป แต่จะเลื่อนภูมิชั้นปล่อยวาง ก็ปลดห่วงที่ในจิตที่เราต้องนั่ง พิจารณาเป็นวิปัสสนา ปัญญาเกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นในระดับจิต เมื่อก่อนเราใช้ปัญญาพิจารณากายสังขารไม่เที่ยง เกิดแก่ชราแล้วก็จากไปอันนี้จิตมันรู้แล้ว หนึ่งขั้น ต่อไปภายใน จิตใจที่ยังยึด ยังเป็น อะไรที่อยู่ภายในก็ ใช้ปัญญาอีกขั้นหนึ่ง แต่อยากถึงสูงสุดเมือง สุดความหลุดพ้นทุกอย่าง ก็ดูจิตที่มันยึดมันเป็นอยู่ภายในอีกนะก็คลายมันอีก คลายด้วยปัญญาพอนั่งเจริญลมหายใจเนี่ย มีสติดูลม มันก็จะคลาย เราจะรู้สึกเองว่า คลายจิตออกคลายความห่วงภายใน คลายความยึดมั่นอยู่ในจิตออกปลดห่วงหมดขันธ์ทั้งห้า กาย รูปวิญญาณเวทนาสัญญา มันก็ไม่มีเป็นตัวเป็นตน มีแค่สภาวะธรรมที่รู้ ว่าเราได้คลายสิ่งเหล่านี้ออกมาหมดแล้ว อันนี้ก็ใครทำยังไงเขาก็จะมีสติ เล่าออกมา เป็นออกมา ก็จะรู้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราก็จะได้ เพราะสภาวะธรรมมันไม่มีอะไร มันแค่รู้กับเท่าทันกิเลสของเราเท่าทันจิตใจของเรา เท่าทันอารมณ์ของเรา เมื่อเรารู้เท่าทันแล้วเราก็จะเป็นผู้ชนะ เกิดมาก็ ชนะอารมณ์ชนะยึดติด ชนะตัวตนของเรานี่เอง เราก็จะ หลุดพ้นจาก สังขาร หลุดพ้นจากจิตวิญญาณ หลุดพ้นจากความเป็นเรา ภาวะภายใน สภาวะภายใน รู้ได้เฉพาะตนว่า สติจิต เราหลุด จากบ่วงภายในนี้หรือยังรู้ได้เฉพาะตน รู้ได้เฉพาะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ นะ พอหลุดแล้วที่ใจแต่มาดูกายเขาก็ยังต้องทำงาน แต่ทำงานเป็นสภาวะไหน ภาวะจิตแบบไหน ก็ เราก็จะรู้ดูตัวเองไปเรื่อยๆดูกายนอกดูใจภายใน นะ ก็จะพักเสียงนะ เทวดา นะดวงจิตวิญญาณที่เขาจะกว่าจะ พ้นมาแต่ละขั้นแต่ละ ชั้นได้เนี่ย พ้นจากความยึดมั่นได้ บางจิตวิญญาณเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติให้มันพ้นก็ติดอยู่ นะไม่ อย่างคนมีวิญญาณอยู่ในเกิดมาแล้ว ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ จิตไม่ได้เข้าใจ เมื่อตายแล้วก็ต้อง ติดอยู่กับ สิ่งของรูปขันธ์ตัวตนความเป็นอยู่ นานหลายภพหลายชาติกว่า จะพ้นได้อีก กว่าจะได้ กว่าจะรู้สึกว่าติดอยู่นานทรมานนานไปไหนไม่ได้นะ กว่าจะก็ได้ความธรรมอีกครั้งหนึ่ง ต้องทรมานก่อนทรมานจนว่า เราก็ติดอยู่นานแล้วจะไปได้ยังไงใครจะมาโปรด เขาก็โปรดด้วยธรรมะด้วยข้อปฏิบัติให้ไปฝึกจิต ถ้าให้อภัยได้ก็เลื่อนไปอีกภูมิหนึ่ง ถ้า อโหสิได้ก็ไปเลื่อนอีกภูมิหนึ่ง วิญญาณก็จะเบาขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำตอนเป็นคนที่มีวิญญาณอยู่ใน ตายไปก็ต้องรอ กว่าจะได้มีใครมาพูดมีธรรมะมาบอก คนเราถ้าพอมันเต็มที่แล้วนะ มันทนไม่ไหวมันทุกข์ไม่ไหวมันจองจำอยู่นาน นานหลายปี นานหลายร้อยปี มันก็รู้ตัวแล้วว่าเราถูกจองจำตัวเองอยู่จิตวิญญาณตัวเองอยู่นาน จะทำอย่างไรจะได้ไปเหมือนคนอื่น เห็นคนอื่นเขาสุขเห็นคนอื่นเขามีก็อยากมีความสุขด้วย นะก็ต้องปล่อยวาง ได้สติได้ปัญญาก็ปล่อย ให้อภัยไม่แค้นร่วมบุญร่วมสร้างความดี นะถ้าพอมันคิดได้มันฉลาดสร้างบุญดีกว่าสร้างความดีดีกว่า ก็จะได้ สะสมความดี สะสมบุญ นี่ถ้าจิตวิญญาณที่ยังทุกข์ทรมาน ยังมืดมิด เขามีธรรมะให้อภัยอย่างเดียว ให้อโหสิร่วมเป็นบุญ ร่วมสร้างบุญ ร่วมสร้างกุศล ร่วมสร้างความดี ทำความดี ละความชั่ว ถ้าทำความดีด้วยสร้างความชั่วด้วยก็ไปคู่กัน บางคนความดีก็สร้าง ความไม่ดีก็สร้าง นะ มันก็จะอยู่ คู่กันไปนะได้ทั้งดี ได้ทั้ง บุญ ได้ทั้งอกุศล ได้ทั้งความไม่ดี ส่วนบุญก็บุญ ส่วนกรรมก็กรรม ถ้ายังสร้างคู่กันไปอยู่ มันก็ จะลบล้างกันไม่ได้ แต่ถ้าหยุด สร้างกรรม สร้างแต่ความดี ความดีมันก็เพิ่มขึ้นมากขึ้น กรรมเราก็หยุดสร้าง มันก็จะหนีกันได้ แต่ถ้าสร้างทั้งกรรม สร้างทั้งบุญ บุญก็มาก กรรมก็มาก ก็ไปคู่กัน บุญก็มากขึ้น กรรมก็มากขึ้น ถ้าวันไหน กรรมมันมากกว่าบุญ มันรอ มันก็จะได้รับกรรม แต่ถ้าหยุดกรรมสร้างบุญให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ กรรมใหม่ไม่สร้าง มันก็จะ หายไป นะ มันก็บุญมันก็จะพาเราห่างกรรมไปเรื่อยๆนะ ที่เรียกว่ากรรมมันตามไม่ทัน แต่มันก็ยังมีกรรมเท่าเดิมอยู่ แต่เราไม่สร้างเพิ่มมันก็กรรมเท่าเดิม แต่บุญสร้างเพิ่มขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปี ไอ้กรรมมันก็มันไม่มีอำนาจมากนะ แต่บุญมันมีอำนาจมาก มันก็เลย วิบากกรรมทำอะไรไม่ได้ นะ เพราะมันมีบุญมาก มีบุญใหญ่ ก็แผ่บุญต่อให้เจ้ากรรมนายเวรไป เอาบุญไปจะได้ นะ ไม่ต้อง เจ้ากรรมนายเวรเราก็จะได้เอาบุญ บุญก็คือธรรมะ เมื่อฟังธรรมแล้วให้อภัย เจ้ากรรมนายเวรมันก็ อโหสิ ก็จะหลุดเจ้ากรรมนายเวร เขาได้บุญเพราะเขาอโหสิ ไอ้คนเจ้าของเจ้ากรรมนายเวรก็ เพราะมีบุญ เพราะมีแนะนำศีลธรรมแนะนำข้อปฏิบัติ เมื่อเขาได้ศีลได้ธรรมเขาก็ไม่รู้ไม่มีความอาฆาต เขาก็ให้อภัยเจ้ากรรมนายเวรเคยทำกันมา พอเขาให้อภัยเขาก็ได้บุญ พอได้บุญเขามีความสุข พอเขามีความสุขเขาก็ไม่เครียดแค้นพยาบาทใคร เพราะการให้อภัยไม่แค้นไม่พยาบาทไม่จองเวรจองกรรมมันคือบุญ บุญที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เบา เมื่อก่อนใจที่มันร้อนอาฆาตพยาบาทเนี่ย คอยจะเอาคืน คอยจะเมื่อไร จะได้ เอาคืน เมื่อไรมันพลาด เราจะเอาคืน จำอยู่ ฝังใจอยู่ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวร แต่ถ้าเขามีธรรมะแล้วเขาก็ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เอาคืน ให้อภัย มันก็จะมีความสุข เขาก็จะหลุดพ้น จากความเร่าร้อน ความอาฆาตพยาบาทในจิตในใจ โดยที่เขาให้อภัยคนอื่น เขาก็ เย็นเบาสบายและมีความสุข ใจเขาสูงขึ้น เขาก็จะหมดเจ้ากรรมนายเวรไป แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เขาไม่มีศีลไม่มีธรรม เขาให้อภัยใครไม่ได้ เพราะมันมีความแค้นคอยจะเอาคืน คอยว่าไอ้ตัวนี้เราเกลียดเราชัง เมื่อไหร่มันทำผิดพลาด กูจะซ้ำมันเลย ถ้ามันล้มเมื่อไหร่ คอยอยู่ จะกระทืบมัน จะใส่ร้ายมันทุกอย่าง จะทำให้มัน เสียหายทุกอย่าง คอย บางคนเจ้ากรรมนายเวรมันคอยอยู่ ตอนที่มันยังดี มันยังไม่กล้า แต่ถ้ามันพลาดเมื่อไหร่ พูดผิดเมื่อไหร่ ก็ใส่มันเลย เพราะมันคอยจ้องโอกาส เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ผูกแค้น ผูกพยาบาท นั้นเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเมื่อไหร่ แต่รู้ว่า คอย จ้องอยู่ มันดีนะคนนี้เดี๋ยววันไหนมันพลาด วันไหนมันเซ วันไหนมันล้ม ก็จะใส่มันเลย อันนี้แหละเจ้ากรรมนายเวร ที่เขารอ แต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเรา มีธรรมะ เขาก็จะไม่เอาคืน เขาจะเปลี่ยนจากการเอาคืนเป็นการให้อภัย เมื่อให้อภัยมันก็ไม่มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกัน เขาก็หลุด เวรหลุดกรรม ไอ้เจ้าคู่กรณีก็หลุดกัน หลุดกันด้วย มีธรรม ไม่จองเวร ไม่อาฆาต พอให้อภัยนี่มันหลุดกันหมดเลยนะครับ พอให้อภัยนี่เจ้ากรรมนายเวรหลุด ทั้งคู่เลย นั่น นะถ้าปฏิบัติแล้วมันก็จะเห็น การปล่อยวางนะแล้วก็จะจิตมันก็จะเลื่อนภูมิ เป็นคนที่ให้อภัย ไม่แค้นใครอีกแล้ว พอรู้แล้วการให้อภัยเนี่ยมันมีประโยชน์ มันเป็นเทวดาขึ้นมา ถ้าเป็นไม่รู้จักให้อภัยนี่ มันเป็นเจ้ากรรมนายเวร มันเป็นสิ่งที่จิตไม่ดี ผู้มีธรรมก็จะให้อภัยได้ ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะให้อภัย อโหสิได้ จิตมันก็เลื่อนขึ้นมาเอง ภูมิมันก็สูงขึ้น เพื่อจิตวิญญาณที่ยังตกค้างรอ ตกค้างมาหลายร้อยปีบางดวงจิตไปไม่ได้ นะ จะไปได้ก็คือการให้อภัย บางคนแค้นเมื่อไหร่มันจะมา มันเคยทำไว้ พอแค้นมันก็เลยไปไหนไม่ได้ เพราะความพยาบาทมันก็เลยไปไหนไม่ได้ มันรอที่จะเอาคืน รอจนหลายร้อยชาติหลาย ร้อยปีพันปีก็ ไปไม่ได้ เพราะไม่ให้อภัย ถ้าให้อภัยนี่ เปลี่ยนเลยภูมิ ภูมิอาฆาตเปลี่ยนเป็นภูมิให้อภัยนี่ เลื่อนแล้วจิต จิตสูงแล้ว ไม่ตกอยู่ในอบายและไม่ตกอยู่ในนรกแล้ว ไม่ตกอยู่ภูมิเก่า จองจำอยู่ จองจำเพราะอาฆาตแบบเก่า แต่ถ้าปล่อย ให้อภัยนี่ หลุดจากความอาฆาตถูกจองจำตัวเอง ก็จะเลื่อนมา ก็ปลดปล่อยให้หลุดไปด้วยการให้อภัยง่ายๆ อันนั้นบุญสร้างด้วยตัวเอง ไม่ต้องใครทำให้ ทำด้วยตัวเองนะก็ได้บุญแล้ว นะทุกวันนี้ บุญไม่มีใครเอามาให้เราหรอก แต่เราปฏิบัติ ภูมิมันเลื่อนจิตมันเลื่อนมันเข้าใจ บุญก็เกิด ภูมิมันเลื่อนมันก็ได้เจอกับคนที่เขามีภูมิเดียวกัน มีใจเดียวกันนั่นแหละ เห็นไหม ใจเราเป็นผู้ให้อภัย เราก็จะเจอคนที่เขาเป็นผู้ให้ แต่ถ้าภูมิเรายังไม่ให้อภัย เราก็อยู่แถวนั้น วนเวียนกับคนประเภทนั้น จองเวรจองกรรมอยู่กับเจ้ากรรมนายเวร อยากเป็นเทวดาให้มันสูงสูงขึ้นก็ต้อง ให้อภัยให้ธรรมะ ให้อะไรที่เราให้ได้เป็นประโยชน์ ภูมิ มันเป็นเรื่องที่ยากในการให้ แม้แต่ให้อภัยโดยไม่ต้องลงทุนอะไรนี่ บางคนให้ไม่ได้ ถ้าธรรมะ ไม่ปฏิบัติ ใจไม่ปฏิบัตินี่ให้ไม่ได้ขนาดไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่ใช้ใจเราเข้าใจ ยังไม่ต้องใช้อย่างอื่น บางคนให้แจกทานนี่อันนี้ ต้องหามา หากว่าจะได้นะไปให้เขาก็เสียดาย แต่ให้อภัยนี่ไม่ต้องลงทุน ก็ได้บุญแล้ว ให้อภัยให้ทาน ให้อโหสิกรรม ให้ทรัพย์แบ่งเป็นทานอีกอันนี้ก็ยากขึ้นไปใหญ่ มันยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ สละ สิ่งที่ เราอยู่ในใจของเราอีกยิ่งยากขึ้นไปอีก สละภายนอกและสละใจที่เป็นของเรา ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยยิ่งยากยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่ง ทาง เส้นทางนี้ ทดสอบใจเรา ให้อภัยได้ไหม ถ้าได้ก็ผ่าน ให้ทานได้ไหม ทานภายนอกแล้วก็ทานภายในนี่ จิตใจที่มันหน่วงทานได้ไหม เส้นทาง แห่งพระพุทธศาสนา เส้นทางธรรมะ บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆหรือนะปล่อยวางไปเรื่อยๆบททดสอบเรานั่นแหละทดสอบจิตใจเรา บอกยิ่งทำสูง ยิ่งเบา ยิ่งเป็นอนัตตายิ่งไม่ยึด ยิ่งว่าง ยิ่งปล่อยวาง ตอนนี้ไป ลองทำเดี๋ยวเราก็จะได้แผ่เมตตา